ก็สวัสดีอาจารย์ทุกท่านครับผม พอดี มาออกต่อนกนะ บรรยากาศจะเช้าๆหน่อย ก็ผมมือใหม่ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับผม เพราะว่า เพิ่งมาเล่นได้ไม่ถึงเดือนเลย อยากจะลองเล่นดูเพราะว่าไปยิงปลาที่นู่นที่ ก็ไปเจอนกอยู่เรื่อย คราวนี้เราก็เลย ไปขอพ่อเรามาพ่อเขา เล่นนกมาตั้งแต่เราเกิดแล้วแหละก็เลยไปขอเขามาเล่นนะตัวง ก็ช่วงนี้ น้ำในคลองมัน ไม่ค่อยดีนะน้ำมันขุ่น ปลามันยังไม่ค่อยน็อกไม่ค่อยอะไรก็เลยเดาะมาต่อนกแป๊บนึง เดี๋ยวเราไปติดตามครับว่า เราจะมีผลงานหรือเปล่า นกผมไม่ใช่นกดินนะมันเป็นนกพะเนียด เอามา แก้ไขไปก่อนเปิด เทปช่วยเอา เนาะส่วนนกต่อดินยังหาไม่ได้ เดี๋ยวเราไปลุยกันดูว่าจะมีผลงานหรือเปล่า ไปกันครับผม หนาว เสร็จแล้ว เรียบร้อย เรียบร้อยหนู
มันติดไรน่ะ
แหม มึงแจ๋วอีกไอ้นี่ แหม แจ๋วเสร็จ
คนละตัวกับตัวที่เนี่ย
หัวแต้มด้วย
ฮะ
หัวแต้ม
คนละตัว ไอ้ตัวที่เกาะหัวเสานี่มั้ย
คนละตัวกัน ไอ้นี่ไม่ค่อยเอาเลย ยังดียังติด เขาคิดว่าเครื่องมาแล้วเดินโดนชน <laughs> เดี๋ยวดีเลย ฟุกไป แหม จ๋า หนึ่งรายการครับผมวันนี้ นี่ โบแต้มซะด้วย แหม เดี๋ยวว่ากัน โอ้ นกดินครับผม นกดินครับผม แหม เป็นไง กับกูเก้า นี่ เดี๋ยวไปติดตามทาง YouTube ได้ครับผม เร็วๆ นี้ ตัวนี้ไอ้นกตัวนี้เป็นนกไอ้สองกุกนะ แล้วก็เป็นนกคารมด้วย มันเป็นนกคูสลับ เขาเรียกสลับคูอะเนาะ แต่ว่าไม่ได้ติดอ่าง ไอ้ตัวติดอ่างไม่ลงนะ ตัวนี้คูธรรมดาปกติ ไอ้ตัวนี้น่าจะเป็นนกต่อที่พ่อผมก็ทำหลุดไว้นะ นี่ผมมาตามเก็บมัน เพราะว่า ไม่ตัวนี้มันร้องเก่งนะร้องทั้งวันทั้งคืนเลย แล้วโคตรเชื่องเลยรถวิ่งผ่านไปผ่านมามันก็ไม่เอามันก็ไม่หนีเลยนะ แต่พอดี เจ๊เขาขี่ผ่านมาเลยโดนไอ้นี่พอดีฟุกชิบหายนกต่อเราก็ไม่ค่อยจะเอาเท่าไหร่ด้วย นกต่อเราเป็นนกพะเนียดไง ส่วนไอ้ตัวนกดินเนี่ยผมสั่งเข้ามาแล้วอีกตัวหนึ่ง ก็ราคาค่อนข้างแรงอยู่ ก็เข้าหลัก10ใบเทาอยู่ ก็ จริงๆมัน15ใบเทานะแต่ก็ต่อเขาไว้เหลือ10ใบเทา เดี๋ยว เอานกพะเนียดไอ้นี่ไปก่อนเนาะฝากชมคลิปหน้าดูว่าเรา จะไปเล่นตัวไหนต่อเพราะว่า ผมไปเจอสามกุกด้วยแล้วก็จะเป็น หนึ่งเดียวเลยหนึ่งสามกุก แล้วก็คูอ่างด้วยแล้วก็เป็นนกคารมอีกต่างหาก แต่ว่าอยู่ค่อนข้างไกลหน่อยเดี๋ยวฝากติดตามผมเดี๋ยวเราจะลุ้นกัน ว่าเราจะเก็บตัวสามกุกได้ไหมเดี๋ยวผม import นกเข้ามาแล้ว ไปสำหรับไอ้ตัวเป็นสายนกดินโดยเฉพาะเลยแต่ตัวนี้เป็นนกพะเนียดเอามาแก้ไขก่อน ไปวันนี้กลับมาแล้วครับ หนึ่งหมายเด็ดแล้วก็หนึ่งรายการครับผม นี่ น่าจะเป็นบัวแต้มเลยนะ เดี๋ยวเก็บภาพไปฝากกัน หมาน